ชาวราศีตุลทุกท่านวันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับในรายการของเราในวันนี้ เราจะมาดูดวงชะตาราศีของชาวราศีตุลกันภายในช่วงของเดือนธันวาคม ในช่วงนี้ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรกันบ้างหรือจะมีการพัฒนาไปในรูปการแบบไหนบางท่านก็มีโชคมีลาภบางท่านนั้นก็ดวงตกอับ อาภัพสิ้นดีครั้งบางครั้งนั้นก็มีการเบื่อหน่ายกับชีวิตบางท่านนั้นทำมาหากินก็รู้สึกว่าฝืดเคืองบางครั้งก็ไปมีเรื่องมีราวกับเพื่อนร่วมงานบางท่านนั้นก็มีเรื่องมีราวกับบ้านใกล้ชิดติดกันจึงทำให้อารมณ์ของท่านในช่วงนี้บางทีก็เกิดการวุ่นวายมีการหงุดหงิดคิดมากและในทุกๆวันนั้นทำให้ตัวของท่านนั้น มีแต่เรื่องที่ยุ่งยุ่งเข้ามาหาท่านในช่วงนี้ ในช่วงนี้ความเป็นในเรื่องของการงานที่ท่านทำนั้นในช่วงนี้ก็ไม่ค่อยดีเท่าไรนักการทำงานถ้าหากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับรับจ้างหรือว่าไปทำงานเกี่ยวกับบริษัทต่างๆในช่วงนี้จะมีคนคอยจ้องจับผิดตัวเราอยู่ บางสิ่งบางอย่างนั้นก็จะทำให้เรานั้นต้องเกิดการหงุดหงิดขึ้นได้การทำงานในช่วงนี้หรือในช่วงที่แล้ว ก็รู้สึกว่าจะทำอะไรก็ไม่มีความสำเร็จบางครั้งก็นึกท้อนึกเบื่อหน่ายอยากจะย้าย ในเรื่องของการทำมาหากินอยากจะย้ายงานที่ท่านทำในช่วงนี้ก็ถือว่าดวงชะตาของท่านชาวราศีตุลนั้นไม่ค่อยดีในช่วงของเดือนที่แล้วแต่ต่อจากนี้ไปพอเข้าสู่เดือนธันวาดวงชะตาของชาวราศีตุลนั้นก็จะมีความ โดดเด่นอย่างเห็นได้ชัดการทำมาหากินและ อาชีพของท่านนั้นก็จะมีการพัฒนาไปได้ด้วยดีท่านใดที่เรียกว่า ไม่มีงานทำในช่วงก่อนนั้นในช่วงนี้ท่านจะมีงานทำท่านจะได้งานที่ดีมีหลักมีฐานและมีที่ทำมาหากินยั่งยืนถาวร การงานดีการเงินก็จึงดีมีตามมาเพราะฉะนั้นชาวราศีตุลในช่วงของเดือนธันวาคมนี้ ที่มีดาวพระเกตเข้าสู่ในราศีของเรานั่นก็คือเข้าในราศีตุลในช่วงของวันที่สี่อันนี้จะถือว่าดวงชะตาของเรานั้นเกิดการแข็งแกร่งและมีโชคมีลาภขึ้นอย่างเห็นได้ชัด เราเคยลำบากตรากตรำมาเคยทำอะไรก็ไม่มีความสำเร็จเคยอดมื้อกินมื้อเคยลำบากยากแสนสาหัสมาในช่วงก่อนนั้นพอเข้าสู่ในช่วงของเดือนธันวาดวงของท่านจะดีการงานของท่านก็จะดีมีจุดเด่นที่เรียกว่ามองเห็นได้ชัดการงานก็รู้สึกว่าจะมีงานที่ดีๆเข้ามาหาท่านท่านจะมีโบนัสมีเงินเดือนที่งามและก็ที่สวยหรูดูแล้วก็มีคนรังเกียจรังรังเกียจรังงอหรือว่ารังเกียจรังชังเรา เรียกว่าอิจฉาตาร้อนเราก็ได้ในช่วงของเดือนธันวาชาวราศีตุลนั่นก็รู้สึกว่ามีแต่โชคมีแต่ลาภหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง จะมีเงินมี ที่เรียกว่าเข้ามาหาตัวท่านหลายช่องทางการที่เรียกว่าท่านทำงานจะเหมาะกับการลงทุนต่างๆท่านจะลงทุนอะไรก็จะมีผลสำเร็จเกิดขึ้นกับตัวของท่านทั้งนั้นท่านจะลงทุนในด้านของการเกษตรหรือว่าในด้านของการค้าขายก็จะมีผลกำไรที่ดีและเป็นสิ่งที่คนยอมรับกันท่านค้าขายก็จะมีลูกค้าทั้งหน้าเก่าหน้าใหม่มาใช้บริการกับท่านไม่ว่าท่านจะขายทางหน้าร้าน หรือท่านจะขายทางออนไลน์ก็ถือว่าดีทางนั้นดวงชะตาของท่านนั้นยังอยู่ในจุดยืนที่ดีในช่วงของเดือนธันวาที่มีดาวพระเกตนั้นเข้าสู่ในราศีของเรา นั่นก็คือราศีของตุลจึงทำให้ชาวราศีตุลนั้นประสบกับสิ่งดีๆในเรื่องของเงินทองก็มีเข้ามาหาท่านหลายช่องทางในช่วงนี้ท่านหยิบจับอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองทั้งนั้นท่านจะทำอะไรเกี่ยวกับเซ็นสัญญงสัญญาซื้อขายหรือท่านจะเป็นนายหน้าในช่วงนี้ก็ถือว่าท่านจะมีความสำเร็จเกิดขึ้นทั้งนั้น ในเรื่องการทำมาหากินต้องยกให้กับชาวราศีตุลในช่วงของเดือนธันวาต่อมาอีกระยะหนึ่งในช่วงของวันที่ห้าจะมีดาวพระศุกร์นั้นเข้าสู่ในราศีมังกร อันนี้ก็จะมีทุกสิ่งทุกอย่างให้ท่านต้องระวังอีกเช่นเดียวกันการทำมาหากินในช่วงนี้ท่านต้องระวังถ้าหากว่าท่านมีเพื่อนหรือว่ามีพี่น้องที่ทำงานร่วมกับเราอันนี้อาจจะมีการ คอยจ้องจับผิดกันในแต่ละคนหรือว่าในเรื่องของการทำงานอาจจะมีการสะดุดลงได้ในช่วงนี้ให้ท่านระวังเอาไว้สำหรับคนใกล้ชิดติดตัวในเรื่องของการทำมาหากินการทำงานอีกเช่นเดียวกันในช่วงของเดือนธันวาที่ดาวพระศุกร์เข้าสู่ ในราศีมังกรทุกสิ่งทุกอย่างอาจจะมีการต้องระมัดระวังหรือว่ามีการพลาดพลั้งบางครั้งนั้นเราอาจจะมีการตกงานหรืออาจจะมีการต้องย้ายงานในช่วงนี้ก็เป็นบางช่วงสำหรับชาวราศีตุลในช่วงของเดือนธันวาแต่ในเรื่องของการเงินการทองนั้นท่านก็มีจับจ่ายใช้สอยอยู่เสมอเพราะดวงของท่านนั้นอยู่ในจุดยืนที่ดีจะมีเงินหลั่งไหลเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆการลงทุนต่างๆนานาก็จะทำให้ตัวของท่านนั้นได้รับผลกำไรที่ดีท่านไปลงทุนอะไรกับใคร ในช่วงก่อนนั้น ในช่วงนี้ก็จะมีเงินหมุนเวียนเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆการเงินการทองถือว่าชาวราศีตุลนั้นจะไม่เดือดร้อนท่านจะมีเก็บ มีขวากมีเหลืออีกต่างหากในช่วงนี้ในเรื่องของการเงินการทองก็ถือว่าอยู่ในจุดยืนที่ดี ในเรื่องของโชคลาภก็มีอยู่บ้างในช่วงนี้ท่านลองเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภดูได้บางทีบางท่านนั้นอาจจะได้โชคได้ลาภมาจากคนที่อยู่ใกล้ตัวหรืออายุของคนที่มีอายุมากๆที่อยู่ร่วมบ้านกับเราให้เอาอายุของเขานั้นไปแทงอาจจะมีโชคมีลาภก็ได้หรืออาจจะเป็นของที่เรียกว่าทะเบียนรถทะเบียนบ้าน อันนี้ก็จะทำให้ตัวท่านนั้นมีโชคมีลาภเกิดขึ้นมาอีกก็ได้ในช่วงนี้ก็ถือว่าดวงชะตาของชาวราศีตุลนั้นไม่ขี้เหร่รู้สึกว่าจะดีอยู่เสมอในช่วงนี้จะทำอะไรหยิบจับอะไรก็จะมีความสำเร็จมีคนให้การสนับสนุนท่านอีกต่างหากในเรื่องของการเงินการทองถ้าหากว่าท่านไม่พอใช้หรือว่าไม่พอ จับจ่ายใช้สอยท่านก็สามารถขอหยิบขอยืมคนที่เรียกว่าอยู่ใกล้ตัวได้ในช่วงนี้ถือว่าดวงชะตาของท่านนั้นก็อยู่ในจุดยืนที่ดีคนรักคนใคร่ในช่วงนี้เขาก็ดีกับเราจะทำอะไรก็ให้ความที่เรียกว่า ให้ความคิดเห็นและให้ความ ที่เรียกว่ามีจิตใจที่ดีกับเราส่งเสริมเราเราจะทำอะไรก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นในช่วงนี้ สำหรับท่านที่ยังเป็นโสดท่านจะเจอเนื้อคู่ที่ดีถ้าหากว่าท่านเป็นผู้ชายก็จะไปเจอผู้หญิงที่มีนิสัยดีเป็นแม่บ้านที่ดีเป็นคนที่ขยันเรียบร้อยพูดจาก็ไพเราะไม่มีพิษไม่มีภัยอะไรกับใครจะทำอะไรก็ให้ความช่วยเหลือ อยู่ในศีลในธรรมอยู่เสมอถ้าหากว่าเป็นผู้ชายก็จะมีคุณสมบัติที่ดีเป็นผู้นำที่ดี เขาผู้นั้นอาจจะทำให้ครอบครัวของท่านนั้น ได้อยู่เย็นเป็นสุขทำมาค้าขึ้นถ้าหากว่าได้ร่วมแต่งงานกันก็จะทำให้ครอบครัวของท่านนั้นมีแต่ความสุขความเจริญทั้งนั้นก็ถือว่าดวงชะตาของชาวราศีตุลในช่วงของเดือนธันวานี้ก็ถือว่าอยู่ในจุดยืนที่ดีต่อมาอีกระยะหนึ่งในช่วงของวันที่สิบหกนั้นจะมีดาวพระอาทิตย์เข้าสู่ในราศีธนูจะทำการให้ชาวราศี ตุลนั้นมีความโดดเด่นอีกครั้งในเรื่องของการทำมาหากินในช่วงนี้จะมีโชคมีลาภอย่างมากมายท่านที่เคยว่างงานหรือว่าไม่เคยมีงานทำในช่วงก่อนนั้นในช่วงนี้ท่านก็จะมีงานทำและจะเป็นงานที่ดีมีชื่อเสียงโด่งดังอีกต่างหากจะมีคนนิยมยกย่องเทิดทูนท่านในช่วงต่อไปก็ถือว่าดวงชะตาของท่านนั้นมาดีแล้วถ้าหากว่าท่านมีเงินมีทองเหลือเก็บเหลือกวากอันนี้ท่านไปบริจาคทำทานหรือว่าจะไปทำบุญทำทานสร้างโบสถ์สร้างวิหารสร้างวัดสร้างหอระฆังหอระฆังก็จะเป็นการดีในช่วงนี้หรือว่าท่านจะทำการทอดผ้าป่าหรือว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่ให้ท่านทำบุญไว้บ้างจะเป็นการดีในช่วงนี้เพื่อเป็นการเสริมดวงชะตาให้กับชาวราศีตุลนั้นมีความสดใสมีความสว่างไสวอีกต่อไปในเรื่องของคนรักคนใกล้ก็ดีในเรื่องของโชคลาภก็มีในช่วงนี้ถือว่าดวงชะตาของชาวราศี ตุลนั้นอยู่ในจุดยืนที่ดีต่อมาอีกระยะหนึ่งในช่วงของวันที่สามสิบ เดือนธันวาคมจะมีดาวพระศุกร์เข้าสู่ในราศีกุม ในช่วงนี้ก็ถือว่าดีอีกเช่นเดียวกันชาวราศีตุลนั้นจะมีความสำเร็จต่างๆนานาท่านเคยบอกขายที่ขายทางหรือว่าขายไร่ขายนาขายบ้านหรือว่าขายอะไรในช่วงก่อนนั้นที่เรียกว่าขายไม่ได้ แต่ในช่วงของเดือนธันวาในช่วงของวันที่สามสิบนั้นจะมีดาวพระศุกร์เข้าสู่ในราศีกุมทุกสิ่งทุกอย่างจะมีความสำเร็จเกิดขึ้นกับตัวของท่านท่านจะขายได้สิ่งที่ท่านเคยขายไม่ได้ท่านก็จะขายได้ในช่วงนี้ถ้าหากว่าท่านเป็นนายหน้าจัดซื้อจัดขายท่านก็จะมีกำไรกำไรที่ดีในช่วงนี้บางท่านนั้นอาจจะได้เป็นใหญ่เป็นโต ได้เป็นเจ้าคนนายคนในช่วงของเดือนธันวาคมนี้ และอีกอย่างหนึ่งถ้าหากท่านทำงานเกี่ยวกับรับราชการในช่วงนี้ก็ถือว่าท่านจะมีโบนัสและจะมีเงินเดือนเลื่อนขึ้นไปอีกการงานก็ถือว่าดีในช่วงนี้จะมีงานทำที่ดีมีงานโดดเด่นกว่าที่ท่านทำมาในครั้งก่อนนั้นถือว่าดวงชะตาของท่านนั้นต้อนรับปี ใหม่อีกเช่นเดียวกันก็ถือว่าดวงของท่าน ดีก่อนที่จะสิ้นปีเก่านี้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เคยทำมานั้น <coughs> ก็จะมีความสำเร็จและจะมีความงอกเงยขึ้นมาหาท่านในเรื่องของที่ท่านเคยรอคอยไม่ว่าจะเป็นเงินหรือจะเป็นสิ่งของต่างๆท่านก็จะได้มีการจับจ่ายใช้สอยได้ในช่วงของเดือนธันวาช่วงปลายปลายเดือนนี้ก็ขอให้ทุกท่านที่ฟังคลิปของเรา จงใช้วิจารณญาณในการเข้ามารับฟังเมื่อฟังกันแล้วเห็นดีเห็นงามก็อย่าลืมกดติดตามไว้ เรามีคลิปใหม่ๆอีกเราจะได้มาลงและจะได้มาเสนอให้ท่านได้รับฟังกันอีกต่อไปก็ขอให้ทุกท่านจงโชคดีกันทุกคนเอาไว้พบกันในคลิปต่อไป อีกครับสวัสดี